เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปกรณีที่มีทหารยศจ่าสิบเอกเนี่ยไปพร้อมกับเมียไปพร้อมกับพ่อตาเพื่อจะไปหาปลา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมียกับพ่อตาเนี่ยเดินทางกลับมาก่อน ทหารยังคงจับปลาอยู่คนเดียว แล้วปรากฏว่าถูกฆาตกรรม ตอนแรกยังคิดว่าสงสัยคงจะทะเลาะกันเรื่องของการแย่งพื้นที่จับปลา ล่าสุดได้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วไม่ใช่ใครที่ไหนเรื่องนี้คดีพลิกนะคะพ่อตาฆ่าค่ะ
เอา
เนี่ยค่ะต้องยกเครดิตให้กับชุดสืบสวนสภ.ตะคร้อและชุดสืบสวนภูธรจังหวัดนครสวรรค์ลงพื้นที่หาหลักฐานอย่างละเอียดและไปเค้นสอบปากคำพ่อตานายสราวุธอายุ 80 ปี โดยจากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยตั้งประเด็นการสังหารตอนแรกนึกว่ามีการแย่งพื้นที่จับปลากับคนอื่นๆแต่พอเรียกคนในครอบครัวมาสอบปากคำแล้วสอบถามคนที่เคยมีปากเสียงกับผู้ตายจึงสรุปได้ว่าไม่มีใครกล้าลงมือจะไปฆ่าเขาหรอกเพราะว่าผู้ตายเขาเป็นทหาร
เพราะ เป็นทหารนะคนก็ไม่กล้าแหยมแต่คราวนี้มันไปมีพิรุธเข้าใจว่าพอสอบปากคำทางพ่อตาคือ คุยแล้วเนี่ยมันคงจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เจ้าหน้าที่จับสังเกตได้ว่ามันต้องมีอะไร
ค่ะ ใช่เพราะว่าพอเค้นสอบหนักๆเข้าเนี่ยพ่อตาก็เปิดปากรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าลูกเขยจริงพร้อมกับคุมตัวมาชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพคือพ่อตาเนี่ยบอกว่าเอาไม้หน้าสามกระหน่ำตีลูกเขยในจังหวะที่ลูกเขยหันหลังเก็บของที่ท้ายรถ เมื่อช่วง2 ทุ่มของ 22 กันยายนตอนนั้นลูกเขยยังไม่ตายพ่อตาบอกตีไปเรื่อยๆใช้เสื้อรัดคอจนแน่นิ่งแล้วค่อยๆลากร่างของลูกเขยไปทิ้งไว้ที่บึงเพื่อจัดฉากหลังจากนั้นพ่อตาล้างเนื้อล้างตัวเอาขี้เถ้ามากลบรอยเลือดแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
มาถึงตอนนี้หลายท่านคงเกิดคำถามแล้วว่า พ่อตากับลูกเขยมันจะแค้นอะไรกันขนาดนั้นมันมีเหตุอะไรถึงชนิดที่ว่าจะต้องไปฆ่าไปแกล้งกันเลย
ทางตำรวจบอกว่าชนวนเหตุมาจากความขัดแย้งในครอบครัวนี่แหละค่ะผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่พอใจที่ลูกเขยมักจะมีปากเสียงกับคนในครอบครัวโดยเฉพาะลูกเขยมักจะทะเลาะกับเมียเมียก็คือลูกสาวของผู้ก่อเหตุนั่นแหละแล้วพอทะเลาะกันพานไปลงกับลูกติดซึ่งเป็นหลานรักของผู้ก่อเหตุซะด้วย
ลูกติดเมียมาเป็นหลานของตาแต่ว่าไม่ใช่ลูกของตัวเองก็ผ่านไปลงกับคนนี้
ใช่ แล้วก็สะสมความแค้นมาเรื่อยๆสุดท้ายพ่อตาบอกว่าพยายามคุยและเคลียร์แล้วแต่ไม่เป็นผลก็เลยก่อเหตุนะคะเบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ